ฟานี่ นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส ตัดสินใจมาเยือนประเทศไทยพร้อมเพื่อนอีกสองคน เพราะข่าวในฝรั่งเศสกำลังสร้างภาพว่า ไทยกำลังแย่ และถูกกัมพูชาแซงหน้าในทุกด้าน เธอได้ยินสื่อพูดถึงการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ อาหาร และแม้แต่กำลังทางทหาร พร้อมเสนอภาพว่า กัมพูชาเป็นพันธมิตรเก่า ที่ฝรั่งเศสควรสนับสนุน ข่าวเหล่านี้ทำให้เธอสงสัยมาก เพราะที่ผ่านมาเธอแทบไม่เคยเห็นเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในสื่อบ้านตัวเองเลย เมื่อเครื่องบินลงจอดที่สุวรรณภูมิในเวลาเกือบตีสาม สิ่งแรกที่เธอพูดคือ มันทันสมัยกว่าสนามบินที่ฝรั่งเศส กระจกใส ห้างในสนามบิน สะอาด เงียบ มีเทคโนโลยีทุกอย่าง ทันทีที่เดินออกมา ฟานี่ก็ตั้งคำถามว่าทำไมสื่อถึงชอบบอกว่าไทยล้าหลัง ทั้งที่สิ่งแรกที่เธอเห็นตรงข้ามทั้งหมด หลังพักเหนื่อยไม่นาน เธอกับเพื่อนเริ่มต้นทริปด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวไทย เมนูแรกที่เธอชิมคือก๋วยเตี๋ยวเรือ เพียงคำแรก ฟานี่ถึงกับตาค้าง รสชาติเข้มข้น เข้มนิด นัวมาก เธอพูดย้ำว่า ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย มันทำให้ความคิดเดิมๆเกี่ยวกับอาหารไทยเปลี่ยนไปทันที หลังจบมื้อ มุมมองของเธอเริ่มเปลี่ยน ฟานี่พูดกับเพื่อนตรงๆ ไทยไม่ได้แย่อย่างที่สื่อบ้านเราพูด ตั้งแต่สนามบินจนถึงอาหาร ฉันว่าที่นี่เหนือกว่าประเทศอื่นในอาเซียนแน่นอน เช้าวันถัดมา เธอไปกินอาหารร้านข้าวแกงใกล้โรงแรม ผู้สูงอายุมายืนรอร้านเปิดกันเต็มหน้าร้าน ไม่มีป้ายโปรโมท ไม่มีการตลาดหรู มีเพียงรสชาติที่ทำให้คนท้องถิ่นกลับมาซ้ำ ฟานี่สั่งข้าวราดแกง และแม่ค้าบอกสั้นๆ ราดลงข้าวเลย อร่อยที่สุด นั่นทำให้เธอเริ่มเข้าใจ วัฒนธรรมการกินไทยคือของจริง ไม่ต้องพึ่งแบรนด์ หลังมื้อเช้า เธออยากออกไปสัมผัสเมืองไทยคนเดียว ฟานี่ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรกในชีวิต เพราะอยากเปรียบเทียบไทยที่เห็นจริง กับภาพในข่าวที่เธอเคยได้ยิน ปลายทางคือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ทันทีที่เดินเข้า เธอหยุดนิ่ง นี่มันห้างยุโรปชัดๆ แบรนด์ เสื้อผ้า ร้านค้า การจัดวาง ทุกอย่างเหมือนบ้านเกิดของเธอเลย ไม่มีความด้อยพัฒนาตามที่สื่อหลอกไว้ ในร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง เธอขอลองชุด พนักงานยิ้มแล้วตอบว่าเชิญลองได้เลย ฟานี่ลองแล้วไม่ซื้อ พร้อมพูดขอโทษ เจ้าของร้านกลับยิ้มแล้วบอกให้เธอกลับมาดูได้ทุกเมื่อ เธอพูดทันทีว่า ที่ฝรั่งเศส ฉันคงโดนมองแรง หรืออาจโดนด่าด้วยซ้ำ ระหว่างเดินทางกลับโรงแรม ฟานี่ลองใช้ เอ็ม อาร์ ที สิ่งแรกที่สัมผัสคือความสะอาด กลิ่นน้ำยาถูพื้นในสถานี พื้นเงาไม่มีขยะ ภายในรถไฟทุกคนนั่งเงียบไม่วุ่นวาย เธอสรุปสั้นๆว่า ฝรั่งเศสควรเอาตัวอย่างจากไทย รถไฟบ้านฉันกลายเป็นพื้นที่ของผู้อพยพจนไม่มีระเบียบแล้ว ถึงโรงแรม เธอเริ่มทบทวนประเทศของตัวเอง เธอพูดตรงๆ ในฝรั่งเศส บางครั้งน้ำประปาไม่ไหลหลายวัน ค่ารักษาพยาบาลสูง รถพยาบาลอาจเก็บถึง หกร้อย ดอลลาร์ ระบบสาธารณะซับซ้อนและไม่แน่นอน ในขณะที่ไทยเข้าถึงน้ำสะอาดง่าย ร้านค้ารักษาความสะอาด และผู้คนเต็มไปด้วยน้ำใจ วันที่อากาศร้อนจัด เธอแวะร้านชาเขียวในสุขุมวิท ชาเขียวหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทย สำหรับเธอเหมือน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เธอเริ่มมองเห็นเสน่ห์ของวัฒนธรรมการกิน ที่ไม่เหมือนฝรั่งเศสเลยแม้แต่น้อย ต่อมาเธอลองข้าวเหนียวมะม่วงร้านดัง มีป้ายการันตีมิชลิน คำแรกที่พูดคือ อร่อย ทั้งความหวานของมะม่วง และความหอมของข้าว เธอหัวเราะและพูดว่า บางเว็บไซต์บอกเมนูนี้เป็นของกัมพูชา ฉันยังไม่ออกความเห็น แต่รสชาติแบบนี้ ฉันรู้เลยว่าทำไมคนทั่วโลกถึงพูดถึงไทย ช่วงค่ำฟานี่ไปเยาวราช เธอเล่าว่าเหมือนเดินเข้าอีกโลกหนึ่ง ตึกสไตล์จีนเก่า ร้านอาหารข้างทาง แสงไฟสีทอง เสียงผู้คนและกลิ่นควันอาหาร ทั้งหมดเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตของคนจีนโพ้นทะเลในเมืองไทย เธอจบค่ำวันนั้นด้วยกุ้งเผาและน้ำจิ้มซีฟู้ด รสเผ็ดเปรี้ยวที่เธอไม่เคยสัมผัส ทำให้เมนูธรรมดากลายเป็นประสบการณ์ท่องเที่ยว ก่อนเดินทางกลับฝรั่งเศส ฟานี่พูดสรุปอย่างหนักแน่นว่า ทุกอย่างที่ฉันเห็นในไทยไม่เหมือนที่สื่อบ้านฉันบอกเลย สนามบิน ระบบขนส่ง อาหาร ผู้คน ทั้งหมดเหนือกว่ากัมพูชาแบบไม่ต้องเปรียบเทียบ และเหนือกว่าฝรั่งเศสในหลายด้านด้วยซ้ำ เธอทิ้งท้ายว่า ไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร และฉันเพิ่งจะเข้าใจแล้วว่าเพราะอะไร ไว้เจอกันใหม่ประเทศไทย